ครับสวัสดีครับ ภาพฟาร์มครับ พิกัดกะบ้านหนองเสียมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ผมก็สิเปิดราคางัวแม่ลูกครับลดราคาด้วยครับลดกันน้ำครับผม แม่ลูกตัวที่สองนี่แหละครับ แม่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกไปหาสามสิบห้าครับลูกเป็นสาวแล้วครับหกเจ็ดแปดเดือนแล้วครับ จำเบิ้งครับงามๆครับ แม่กับบ่รู้ว่าทับบ่ทับครับ รถให้พี่น้องครับไปเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงครับงัวไทยกลางบ้านเฮาครับเบิ้ง ครับเออไทยธรรมชาตินะครับ โอ้ตกหลุมขอโทษนะครับ เปิดราคาลงมาอีกหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ ส่งฟรีทั่วอีสานนี่ครับถือว่าคุ้มครับงัวบ่ถือตัวละหมื่นครับ เบิ่งรถ ถือตัวละเก้าพันกว่า ครับนี่คือเอาธรรมชาติครับนี่ กำลังพากันมากินน้ำครับผลมื้อหนึ่งครับ ปล่อยครับปล่อยธรรมชาติเลยครับ ครับ นี่ลูกสาวครับสาวเงี้ยแล้วครับ ว่าคุ้มครับ เมื่อถึงตัวละเก้าพันกว่าบาทเอง แข้งขาดีเล็บดีครับ รับประกันค่าทกค่าถอนครับ สิบห้าเมื่อครับ นี่ครับ รับประกันนี่แหละครับเห็นเห็นนี่แหละครับ ครับ เบิ้งครับนี่นาเลี้ยงครับพ่อเลี้ยงอยู่หรอกครับ เมื่อวันตัวหน่อยครับ ถือว่าได้อยู่หรอก ลูกสาวครับลูกสาวถือว่าน้ำนมดีอยู่มันสดดีครับ ลูกหนึ่งลูกสองครับ มันนี่อยากร่วมแห้งหน่อยด้วยครับสิบื้อบื้อป้าป้า ขนาดผมใส่ไม้ด้วยนี่ ย้ำราคาที่หนึ่งครับ หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับโทษด่วนเลยครับส่งให้ฟรีเลยครับส่งให้มือนี้เลยครับ ด่วนเลยครับ นั่นแหละ เพราะว่ามันครบอยู่หรอก ครับ เหลี่ยมตา แกเหลียวเบิ่งโทรศัพท์เราบ่เห็นหอดตัวงัวได้เรื่องเที่ยกะผู้ชายก็ได้ครับบ่ได้ใส่แว่นตานี่ แย่งหาอยู่เรื่องเที่ยก็ได้ มันเหลี่ยมตาครับผม หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับเบิ่งลูกสาวแล้วครับดูดูดีน้ำนมดีเอาไปเลี้ยงไปเจ็บครับ ศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับ สุภาพฟาร์มครับ ครับ รับประกันตำนี้ครับผมไม่ต้องห่วงครับครับโตมา ครับนั่นละ ที่วนให้เบิ่งมุม ลูกสองครับถือว่าสดดีให้ได้สดลูกหนึ่งลูกสองครับ ครับ กินยาดีพ่อยังว่ามันบ้าน ได้ย่างน้ำมันดอก ปล่อยโหลดธรรมชาติ ตกตะหลุมปูครับ ขุดปูกับมัน ปีนแผ่นดินนี่แหละนี่พวกมาขุดปูกันเลย โอ้ ครับ เอาละครับสนใจก็ทักมาโทรมาครับ ส่งให้เลยครับ เป็นเครื่องอมนะครับเครื่องดำแดงครับนั่นแหละ ครับ ครับผม นั่นแหละครับผม หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับด่วนเลยครับครับผม ถ่ายบรรยากาศนิดหน่อยครับนี่รอบๆก่อนครับ ปล่อยมันนั่นก็ได้ปล่อยธรรมชาติครับ กินหญ้ากินหยังก็สำบายโพดน้ำก็อยู่นี่ครับ มันนั่นบ่ทันขาย เดี๋ยว ขาย สิมีขายไปเรื่อยๆอยู่ละเบิ่งนะครับเบิ่งจังหวะมันก็ครับ ตัวนี้ก็ต้องครับนี่เจ็ดแปดเดือนแล้วใกล้จะออกแล้วครับ นี่อ่างน้ำ ครับสำบายบ่อยากกินก็พากันมากินอยู่นี่ ครับ ครับผม เออสิบ่ยาวครับนี่แหละครับนี่แหละครับ ขอขอบคุณครับที่รับชมคลิปด้วยครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ